แปดศูนย์เก้า ห้าหนึ่งเจ็ด แปดศูนย์เก้า เลขห้าโตได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์เก้า เลขสี่โตได้แก่หมายเลข เจ็ดแปดศูนย์เก้า เจ็ดแปดศูนย์เก้า เลขสามโตได้แก่หมายเลข แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า เลขสองโตได้แก่หมายเลข ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า การออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็แม่นได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปแมนจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ ในการออกเลขรางวัลในแต่ละครั้ง ในการออกเลขรางวัลในแต่ละครั้ง
การถ่ายทอดสดทางวิทยุและทางโทรภาพ
นอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางวิทยุและทางโทรภาพ
ท่านยังสามารถติดตามได้ทาง
ทางเพจ laolottery live ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่บรรดาท่านผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัลกับหวยพัฒนา และในการจัดตั้งการออกเลขรางวัลก็แม่นรวมศูนย์อยู่บ่อนเดียว อยู่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา ที่บ้านตรงกันข้ามเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์และจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ และภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดการออกรางวัลแล้วผลการออกรางวัลหวยพัฒนา ก็แม่นจะได้แจ้งให้มวลชนได้รับทราบตื่มอีก ทางโทรศัพท์มือถือผ่านระบบข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ของบรรดาเครือข่ายโทรคม และทางแฟนเพจ Facebook laolottery live และนอกจากนั้นก็ยังได้ลงโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ในมือต่อไปเช่น หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่ หนังสือพิมพ์ประชาชน และหนังสือพิมพ์การเงิน ซึ่งท่านสามารถเลือกติดตามและกวดผลการออกเลขรางวัลได้ตามช่องทางที่ท่านสะดวก และก็เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลในแต่ละครั้ง ก็แม่นจะได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลขั้นศูนย์กลาง เข้าร่วมเป็นสักขีพยานเป็นประจำ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามภาระบทบาท กวดกาความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลในแต่ละครั้ง ร่วมกิจกรรมออกเลขรางวัล และก็เซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัลไว้ตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน และจุดประสงค์ในการดำเนินกิจการหวย ก็เป็นเพื่อระดมทุนจากสังคม เข้าในการพัฒนาประเทศชาติ โดยการสร้างบรรยากาศให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ โดยการเสี่ยงโชคชิงรางวัลโดยความสมัครใจ และอีกด้านหนึ่งก็เป็นการจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสามนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสามนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหกล้านกีบ หมายเลขนามสัตว์ข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลขศูนย์สอง นามสัตว์เลขหอย หมายเลขศูนย์สองนามสัตว์เลขหอย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สองขอเรียนเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสองนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบ มูลค่ารางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ หมายเลขนามสัตว์ข้างที่สองได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจาก ห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี ได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญ ในเลขหนึ่งนามสัตว์ผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อหนึ่งนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลแปดพันกีบ ขอขอบใจคณะกรรมการ อุปกรณ์ออกรางวัลสืบต่อหมุนเป็นครั้งที่สาม เพื่อให้หน่วยบานที่ยังเหลือสืบต่อกิ้งสลับค่อยกันไปมา หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สามได้แก่หมายเลขสองหกนามสัตว์เลขนาคบิน หมายเลขสองหกนามสัตว์เลขนาคบิน ການສ່ຽງເລກນາມສັດກໍໄດ້ອອກມາຄົບສາມນາມສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍຕຳລາຝັນ ສາມທັບສີ່ສິບ ມີສາມນາມສັດໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ ສູນສອງ ນາມສັດເລກຫອຍ ໝາຍເລກ ສູນສອງ ນາມສັດເລກຫອຍ ໝາຍເລກ ໜຶ່ງໜຶ່ງ ນາມສັດເລກໝາ ໝາຍເລກ ໜຶ່ງໜຶ່ງ ນາມສັດເລກໝາ ໝາຍເລກ ສອງຫົກ ນາມສັດເລກນາກບິນ ໝາຍເລກ ສອງຫົກ ນາມສັດເລກນາກບິນ ແລະຕໍ່ໄປແມ່ນຈະໄດ້ປະກາດຜົນການອອກເລກລາງວັນໃຫ້ທ່ານໄດ້ຮັບຊາບຕື່ມອີກເທື່ອໜຶ່ງ。
ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຜ່ານໄປແລ້ວນັ້ນກໍແມ່ນຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍພັດທະນາປະຈຳງວດທີ ເຈັດສິບເອັດ ຂອງວັນຈັນວັນທີ ສິບສາມ ກັນຍາ ສອງພັນยี่สิบเอ็ด ພິທີກອນຈະຂໍທວນຄືນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊາບກັນຕື່ມອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ລາງວັນທີ ໜຶ່ງ ເລກສ່ຽງ ຫົກ ໂຕໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ ຫ້າ ໜຶ່ງ ເຈັດ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ຫ້າ ໜຶ່ງ ເຈັດ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ແລະເລກ ຫ້າ ໂຕໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ ໜຶ່ງ ເຈັດ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ໜຶ່ງ ເຈັດ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ແລະເລກ ສີ່ ໂຕໄດ້ແก่ໝາຍເລກ ເຈັດ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ເຈັດ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ແລະເລກ ສາມ ໂຕໄດ້ແก่ໝາຍເລກ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ແປດ ສູນ ເກົ້າ ແລະເລກ ສອງ ໂຕໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ ສູນ ເກົ້າ ສູນ ເກົ້າ ແລະເລກ ໜຶ່ງ ຕົວທ້າຍໄດ້ແก่ໝາຍເລກ ເກົ້າ ໝາຍເລກ ເກົ້າ ຈາກນັ້ນສືບຕໍ່ອອກເລກຕຳ ສູນ ສອງ ຖືກກັບເລກນຳສັດເລກຫອຍ ສູນ ສອງ ລາຝັນຫຼືເລກນຳສັດ ສາມທັບສີ່ສິບ ອອກ ສາມ ຄັ້ງດ້ວຍກັນ ຄັ້ງທີ ໜຶ່ງ ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ ສູນ ສອງ ຖືກກັບເລກນຳສັດເລກຫອຍ ສູນ ສອງ.